ใหม่ก็เตรียมมานะคะว่ามีการปั๊มยอดขายบน Marketplace ที่หัวข้อที่สำคัญมากนะคะ มือใหม่ก็โตได้ค่ะนะคะใหม่เตรียมมาเทคนิคปั๊มยอดขายสำหรับมือใหม่ค่ะ มือใหม่ทำยังไงคะ ทั้ง Lazada Shopee นะคะนะเลือกสินค้าที่มี demand นะคะ อันนี้คงต้องไปเร็วๆแล้วนะคะ ตั้งราคาให้เหมาะสมทำโปรโมชั่น จอยแคมเปญใช้ Seller Pick ใช้ Sponsor Solution อันนี้ของ Lazada ของ Shopee ใหม่ก็มีเตรียมมาให้สำหรับมือใหม่ แบบฉบับมือใหม่ไม่ต้องทำทุกอย่าง มือใหม่ต้องโฟกัสทำบางอย่างนะคะทำบางอย่าง ใหม่มีทำเป็น step ให้ทั้งหมดเลยค่ะ ว่าแต่ละคนทำอะไรบ้างนะคะนะเดี๋ยวตรงนี้สไลด์เนี่ยเดี๋ยวว่ากัน มือใหม่ทำแค่นี้ก็พอค่ะ มือใหม่ไม่ต้องทำทุกอย่างค่ะนะคะมือใหม่ต้องทำให้ร้านโตให้เร็วที่สุดนะคะโตเร็วที่สุด อันนี้คือแคปมาให้ดูคือของ Shopee นะคะเป็นหลักสูตรของโปรใหม่เองค่ะว่าคนที่เพิ่งเริ่มขายเนี่ยทำอย่างไรให้เติบโตอย่างรวดเร็ว มือใหม่ก็มียอดได้ตัวอย่างค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ อันนี้ตัวอย่างของลูกศิษย์ตัวเป็นๆเลยค่ะ ลูกศิษย์รายนี้อันนี้ ขายใน Lazada ค่ะ ลูกศิษย์รายนี้เนี่ยนะคะ ขายใน Lazada มาประมาณ 1 ปี ก็คือเริ่มขายประมาณเดือน 7ของปี 2020 ปีกว่าๆใช่ไหมปีกว่าๆนะคะ ดุมดุมด่อมด่อมมาค่ะ แล้วเพิ่งมาโตเอาเดือน 5 ปีนี้ค่ะ ขายมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เดือน 7 เพิ่งมาเติบโตพวกเราเห็นกราฟไหมกราฟโตขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็คือในเดือน 5 ปีนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ แรกๆเนี่ยเขาขายได้ต่อเดือนค่ะ 3,000 บาท 5,000 บาท นะคะช่วงเดือนพีคๆหน่อยคือเดือน 12 ใช่ไหมขายได้ 30,000 ต่อเดือนนะคะ นี่คือยอดต่อเดือน ต่อเดือน จนเขามาโตขึ้น นะคะในเดือนที่เขาเข้ามาเรียนกับโปรใหม่ค่ะ เรียนคอร์สออนไลน์นี่แหละค่ะ ไม่ได้เจอตัวด้วยนะ เรียนคอร์สออนไลน์ ก็เนี่ยค่ะ กราฟเป็นอย่างที่เห็น อันนี้ก็คือเอามาแสดงให้มือใหม่ทุกคนเห็นว่า คุณโฟกัส ในสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่ทำทุกอย่าง คุณทำทุกอย่างหรือไม่ทำสักอย่างเนี่ยยอดคุณก็จะดึมดึมดอมดอมดึมดึมดอมดอมเหมือนเจ้านี้ว่า 3,000 บาทต่อเดือน ทุกวันนี้นะคะ โรงเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ย2 เดือนผ่านไปก็ได้ 300,000 ร้านค้านี้ไม่ใช่ร้านค้าใหญ่เลยค่ะ เป็นร้านค้าที่ขายกางเกงยีน มีสินค้าแค่ 30 รายการ สินค้าก็ไปเหมามาจากตลาดโรงเกลือค่ะ อันนี้ขออนุญาตลูกศิษย์แล้วบอกว่าขอมาเล่าเคสเป็นแรงบันดาลใจ เขาโตต่อเนื่องได้ ถ้าเขาทำอย่างถูกวิธี ใหม่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนว่า อยากจะเป็นแบบนี้ว่า 30,000 เป็น 300,000 เนี่ย ถ้าเราทำถูกต้องตามหลักการเราทำได้ แต่ถ้าเราสเปะสปะ นะคะ เราจะไม่โตนะคะ หลายคนบอกเสียเวลาเป็นปี ยอดไม่มาสักที ทุกวันนี้ค่ะ สมัยก่อนร้านค้านี้เนี่ย ได้ต่อเดือนคือ 30,000 ทุกวันนี้ค่ะ ต่อวันค่ะ คือ 40,000 ต่างกันเลยนะคะ สมัยก่อนทั้งเดือนได้ 30,000 เต็มที่แล้ว ทุกวันนี้ต่อ 1 วันค่ะ 40,000 กว่าบาท ต่อเดือนก็คือหลายแสน อันนี้มือใหม่ ถ้ามือเก๋าล่ะ ใครเก่งๆนะคะ ใหม่ก็มีค่ะ เก่งๆ คือเขาต้องเข้าใจลึกๆ แล้วคนเก่งๆ อันนี้คือไปหลักล้านแล้วค่ะนะคะนะสมการรายได้ทำยังไงอะทำให้คนเห็นเห็นแล้วซื้อซื้อมากขึ้นด้วยวิธีการดังกล่าว โอ้โห ละเอียดมากนะคะ ใครอยากได้สไลด์เดี๋ยวสแกนมาเดี๋ยวให้ไปนะคะ ไปเป็นไบเบิลเลยนะคะไบเบิลในการทำธุรกิจ มือเก๋าก็โตได้อีก อันนี้ก็ลูกศิษย์ใหม่ค่ะ มือเก๋าเก๋ายังไงคะ ขายได้ต่อเดือน 6 ล้านค่ะ ถามว่าขายอะไร ขาย Home and Living ค่ะ ขายอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน ใช้ใน kitchen ขายต่อเนี่ยค่ะ ต่อเดือนค่ะ ยอดจริงอันนี้ใน Shopee ค่ะ 6 ล้านค่ะ ออเดอร์ 58,000 กว่าออเดอร์ต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย step ของการเติบโตไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือคุณจะเป็นมือเก่า ถ้าคุณอยากไปต่อมันก็มีวิธีการที่มันถูกต้องที่จะทำได้นะคะ ซึ่งนี่ก็เอาตัวเลขมาให้ดูว่าเป็นกำลังใจพวกเราว่าใครมือเก๋าก็เก๋าก็เก๋าได้อีกอะนะโตได้อีกอะค่ะอันนี้อีกร้านค้าหนึ่งขายได้เกือบ 6 ล้านนะคะ การอัตราคำสั่งซื้อดีมากค่ะ 13.41% คนเห็น 100 คนซื้อประมาณ 13 คนนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราพร้อมกันหรือยังคะ เปิดร้านค้าขายกันได้แล้วนะคะ <laughs> ตรงนี้ขอข้ามเลย เปิดง่ายเหลือง่ายง่ายแสนจะง่ายมากค่ะ ฟรีคอมมิชชั่นเนอะแล้วก็ร้านค้ามีทั้งเป็นแบบ mall แล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะคะ
ได้ค่ะ
สมัครเป็นผู้ขายได้เลย วันนี้ง่ายๆ ตรงนี้คือใครอยากจะสมัครก็เข้าไปสมัครผ่านทางหน้าเว็บของ Shopee ได้ด้านบนจะมีคำว่าสร้างร้านค้านะคะ ก็กดตาม step ได้เลยสร้างร้านค้าใหม่ หรือบางคนนะคะสะดวกจะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Shopee ก็ทำได้เลยง่ายๆ 4 ขั้นตอน นะคะ ส่วนใน Lazada ก็เช่นเดียวกัน ใครอยากจะเปิดหน้าร้านกับ Lazada ก็สมัครผ่านหน้าเว็บ Lazada ได้ Lazada Seller Center หรือพิมพ์ไปใน Google ได้ค่ะว่าเปิดร้านค้าใหม่บน Lazada นะคะ จากนั้นค่ะ บางคนอยากสมัครผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เช่นเดียวกันนะการสมัครร้านค้าง่ายแสนง่ายมากนะคะ ทุกอย่าง step การทำงานบน Lazada Shopee หมายบอกเลยว่าถ้าเราเข้า step แล้วเนี่ยมันง่ายแสนจะง่ายนะคะ แล้วก็เราสามารถจะได้รับเงินถ้าเป็น Shopee ผ่านทางกระเป๋าเงินโหลดนะคะถอนออกจาก wallet ได้ทุกวันนะคะ หรือถ้าบางคนจะตั้งเป็นอัตโนมัติถอนออกทุก1อาทิตย์ก็ได้นะส่วน Lazada จะเป็นการโอนอย่างเดียวเท่านั้นค่ะโอนผ่านบัญชีธนาคารที่คุณผูกเอาไว้กับระบบของ Lazada นะคะ เอาละค่ะวันนี้เนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวขอฝากไว้สุดท้ายนะคะเริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มเริ่มแล้วก็อย่าหยุดพัฒนานะคะแล้ววันนี้เราก็ได้มาเจอกันกับโปรใหม่ นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านอันนี้ข้ามก่อนเลยเยอะนะคะ